เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับผม Kapmuu brmudar ในเกม Trap Dungeons นะครับทุกคนอ่านผิดขอไปเออนะฮะ ก็นะครับทุกคนคือเกมนี้เนี่ยผมคือแบบช่วงนี้อากาศมันเย็นก็แบบอยากหาเกมอะไรที่มันแบบอุ่นหัวสมองเราได้มั่งเออเดี๋ยวสมองหดหมดนะทุกคนก็พิมพ์เข้าไปว่าเกมหัวร้อนใน Play Store ก็เจอเกมนี้ขึ้นเป็นเกมแรกหมายความว่าไงทุกคนมันหัวร้อนไงล่ะครับทุกคน เราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะหัวร้อนขนาดไหนนะฮะโอเคทุกคนไปเริ่มกันเลยแล้วกัน นี่โอ้ยมันน่าจะเป็นชีวิตนะบนนั้นลดเสียงลงนิดนึงเผื่อแม่งไม่ได้ยินเสียงกู โอ้โหจากบนนั้นก็น่าจะเป็นชีวิตของเรามีเออสิบชีวิตเฮ้ยงอย่อย่อกูรู้สึกกุมขมับ กุมขมับเอ้ยปวดหัวจังเลยฉันหนาวฉันหนาวเหน็บอุ้ยมันหนาวมากเลยนะเออนี่มันจะหัวร้อนขนาดไหนกันเชียววะนี่ นี่ นี่อะ อะ เอ้า ไอ้เชี่ยนี่หนามผุดโอ้ย อึบ อ้า ไอ้เชี่ยนี่ จึ๊บ เอาเอาเอาแล้วมึงไอ้เหี้ยมันกระเด็นใส่มันโคตรกวนตีนเลยด้วย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่กูทำ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเรากระโดดแบบไปไกลๆแบบแรงๆเลยมันอาจจะรอดได้ทุกคน เนี่ยมันมันตายเว้ยทุกคนเฮ้ยมันไม่ได้มันต้องมีจุด เดี๋ยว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 เหมือนจะเห็นช่องทางในการรอดชีวิตของเราแล้ว กูเนี่ยกูเหยียบได้กูตกอ่ะ แล้วกูเหลือสองแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้กูจะหันหลังทำไมอ่ะกูรอดแล้วกูหันหลังทำไมอ่ะ เอาใหม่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  มันมันก็แค่ด่านแรกมาไม่เป็นไรหรอกของแค่นี้เราไม่เวียนหัวหรอกของแค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้หรอกจืบอะจืสอะจืสโอเคปึ๊บ อ่ะรอดแล้วอุ้ยอุ้ยมันได้คนนี้ยังโง่อืมอืม โอเคมันจะมารับ โอเคนี่ โอเคเกมนี้ทุกคนเราต้องทิ้งสมองความความคิดโง่ๆของเราไปได้เลยนะทุกคนว่ามันไม่ให้ เราทำอะไรที่ แล้วกูจะไปยังไงวะเฮ้ย อ่า ไอ้เชี่ยนี่ ถ้ากูโดดไปเลยมันจะถึงปะวะ อืม อืม เอาเอา เอากูกดผิดนะทุกคนกูจะกดข้างล่างกูนึกว่ามันคืออะไร ไอ้ตายเอาเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยปักปรับเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เลยมันจะรู้แค่นี้เองเออแค่นี้เองถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยไม่ถึงอะเฮ้ย เดี๋ยวเอาใหม่นะ อืม กะกะเราต้องกะให้ถูกทุกคนเราต้องกะ กัสนะ อืมอืมเออกูไม่ไหวแล้ว จืบจืบ เอาเอารอดเอาไอ้เหี้ยกูรอด ทำไมกู ถึงตายวะเฮ้ย มันยากจริงๆนะเฮ้ยทุกคนเฮ้ยใครผ่านเร็วๆแบบตาเดียวผ่านมั่งแบบชีวิตเดียวไม่ตายเลยอ่ะมีไหม เออเฮ้ย โอ้โหไม่เป็นไรทุกคนตาเด็กตาเด็กเออมันก็แค่แบบ รู้อยู่แล้วแต่ไม่ถึงตายนะ เมื่อกี้กูไปยังไงวะ เมื่อกี้กูไปยังไงเนี่ยเฮ้ย กูงงมากเลยกูงงกับตัวเองมาก เฮ้ยเชี่ยนี่เอา เอาตัวกู เอา เอาตัวกูอะ ปรับตัวกูหายอีกตัวละครกูหาย เอา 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 โอเคทุกคนเหมือนจะกลับมาดีแล้วนะเมื่อกี้กูก็งงเลยเฮ้ยเป็นนี่ห่าอะไรวะมึงหรือว่ากูเล่นเก่งจนเกมบั๊กเลยไงฮะ นี่นี่ นี่ นี่ ไปยังไงวะเฮ้ยหรือว่าเรา เดินไปอย่างนี้ก่อนเออสวยโอ้กูก็ลืมเลยเฮ้ย แค่เดินแค่เดินเดินไปเลยเดินเดินไปแล้วกระโดด แม่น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 หน่อยแม่นสิเว้ยเฮ้ยแม่นสิ อย่ากระโดดอย่ากระโดดจึ๊บปึ๊บโอ้โห ลีฮิต มันจะรู้สูตรแล้วก็ยังตายหาเหมือนเดิม ปักปรก โอ้โห แหมมึงแหมมึงสิ แหมมึงสิเฮ็ดจังซี่ทำไมเจ้าสิเฮ็ดจังซี่ เฮ้ยเอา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 ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยกูจะว่าอยู่แล้วเฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้กูสามารถได้อะเฮ้ยโอ้โหตายอีกแล้วโอ้เกิน โอ้โหมึงให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กวนตีนนะไอ้เหี้ยนี่ รู้สึก อืมเดี๋ยวโอ้โหกูไม่กระโดดแล้วกูไปงอตัวทำไมเนี่ยเฮ้ยโอ้โห น่าโรยนัตนะ ปึ๊บ อืมเมื่อกี้เราทำไงวะกระโดดโอ้โหมึงแม่นๆหน่อยดิเฮ้ยลูกตาลูกตา ลูกมันเพราะลูกตาผมแน่เลยทุกคน โอ้โหมันโดดไม่โดดก่อนนะเฮ้ย เหมือนเหมือนมันรู้อะเหมือนมันรู้ว่ากูแบบเหมือนมันรู้ว่ากูรู้อะอะไรเฮ้ย เออแมน โอ้โหไม่ทันนะเฮ้ย อืมอืมอืมโอ้โหแม่มันเจ้ามันคนละกระซี่นะฮึม ไหลนูมานี่ ปึ๊บไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรของแค่นี้ไม่หัวร้อนหรอกไม่ไม่ ไม่หัวร้อนไม่หัวร้อน ไม่ไม่หัวร้อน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 เลย เอาเฮ้ยกูตายเฉย จู่ๆก็ตายนะเอาไอ้เหี้ยนี่มึงก็หนีจังเลย กูกระโดด ดืบอ่ะ ดืบไอ้ โรยนัตนะ ไม่กระโดดวะเฮ้ยชีวิตเนี่ยมึง มึงนี่กระ เสี้ยนอย่างเลยวะเฮ้ยฮะมึงเสี้ยนมึงกระหายเลือดเหรอฮะไอ้ด่านเหี้ยเนี่ยอืมอืมไม่ใช่มีแค่ด่านเดียวนะมีสองด่านด้วยนะ อืม หลบมึงไม่กระโดดแล้วอืมทำไมกูกูถึงเป็นแบบนี้นะไม่เคยรู้มาก่อน กูตายอีกแล้วเจ็บ เจ็บแมนแมนแมนสิบอละแมนกูไม่รีบไปแล้วโอ้ ว้า อร่อย อร่อยมา อืมอืม อืม จืบไอ้เหี้ย คนขอคอยไปในคำหยาบด้วยมันไม่ไหวจริงๆนะ ไปดิเฮ้ยรอดรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วโอซีรอดแล้วกูจะตายแล้ว ไอ้เหี้ยดิปึ๊บไปสิลูกปึ๊บงอตัวเลย กูทำไงต่อ พี่ผ่านเร็วจบแค่นี้เหรอ ไอ้กูทำไงอ่ะ โยโยชนะแล้วอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ บ้าเปล่าเนี่ย อะ กูงงเลยนะนี่ เอ้า หรือยังไง เทียนไขกันไกลต่อไป อ่า ไอ้เหี้ย เหมือนจะให้เข้าไปหาแล้วก็วิ่งกลับมาที่เดิมไง เอา สัตว์เอ้ย ไปกดตีนนะเว้ย เกมเหี้ยอะไรกวนตีนขนาดนี้วะเฮ้ยกูไม่เคยเจอเกมไอสัตว์เอ้ยเย็ดแม่มึงบ่เฮ้ย คือด่านมันกวนตีนเราอะทุกคนคือแบบ คนเล่นแม่งไม่ผิดอะไรเลยนะเว้ยแต่ด่านอะด่านอะด่านกวนตีนล้วนๆเลยทุกคนด่านมันกวนตีนเว้ยคนโอ้โหกูด่านนี้หลายรอบแล้วกูต้องเอาใครแล้วกูจู่ๆกูตายบางทีมันก็มาบางทีมันก็ไม่มานะ อ่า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 เล่นเล่นเล่นได้เล่น เล่นได้เล่นไง โอ้ แม่งเฮ้ยเอาไหมตื่นตัวลูกตื่นตัวตาโตๆไว้ เอ้ยชีวิตกูจะเหลือพอไปด่านต่อไปไหมเนี่ยโอ้โหชีวิตเดียวคนเทพจริงๆของก็ใช้ชีวิตเดียวได้นะครับน้องๆอือฮึดูไว้ดูไว้ดูไว้ดูกูไว้ดูกูไว้พวกมึงอะดูกูไว้ ของแค่นี้ทำเหี้ยอะไรกูไม่น่าหรอก มากูเดินตามลูกด้วยมาดิมาดิมาดิ มาดิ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  จึ๊บไอ้ โอ้โหมันต้องรีบกระโดดอ่ะทุกคน ชีวิตเดียวชีวิตเดียวเท่านั้นอย่างนี้เหรอ อืมอืมพยายามจะใช้ชีวิตให้น้อยที่สุดทุกคนผมจะค่อยๆมีสติ โถ่เอ้ยปรับปรับขอดีดีเถอะนะจึบไอ้เฮ้ยไม่กระโดดอีกแล้วชีวิตนี้มันดีจริงๆเลยนะครับหืม สวัสดีมานะห้าสวัสดีมานะห้าสวัสดีมานะห้า พันห้าน้องไหวบ้างพันห้าน้องไหวบ้างไหวป้าป้า จึบ จึบโอเครอดเอาสวย นี่คืออะไร ไอ้กูไปไหนเนี่ย เอ้า อ่า คือเชี่ยอะไร อืมผมกำลังสับสนทุกคน อ่ะอ่ะตัวละครกูหายอีกแล้ว เฮ้ย ไปตามหน่อยตามหน่อย มาเลยพี่ชาย จึ๊บไอ้เหี้ยโดดดิเฮ้ยต้องตรงกลางตรงกลางเป๊ะๆทุกคนจำว่าตรงกลางเป๊ะๆนะพี่ชายมา ไล่ผมหน่อยดิไล่ผมหน่อยดิตรงกลาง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 ไอ้จะเดินหน้าทำไมวะเฮ้ย จริงๆนะกูเดินหน้าทำไม ซ้อมซ้อมซ้อมมาพี่ชายมาเลยพี่จัดเลยพี่ชายมาผมพร้อมแล้ว จึ๊บโอ้โหกูเกือบเท่แล้วเนี่ย โอเคตั้งใจทุกคนผมตั้งใจมากทุกคนตอนนี้ผมผมเซียนมากเลยนะผมเรียนไม่รู้เลยทำไง ปึ๊บไอ้เชี่ยโดดเร็วไปก็ตายโดดช้าไปก็ตายเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย แม่งดองกูกูหัวรอเร็วนะ มึงเอาหน่ะมึงปึ๊บปึ๊บโอ้กูตายได้ไงวะเฮ้ยกูตายได้ไงวะเฮ้ย เฮ้ย ตืบ เกมดี มาเลยฮึบ ปึ๊บเอา เฮ้ยเลือดกูเหลือตั้งเยอะกูตายหาเฉยจริงๆแล้วจริงๆแล้วกูหัวร้อนเลยเนี่ย มาพี่ชายมาเร็วๆเลยมาไอ้เชี่ยด่านเมื่อกี้กูยังไม่รู้สับสนอยู่สับสนอยู่ สวย เนี่ยตรงนี้มันทำอะไรกันแน่นะ อ๋อ อ๋อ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  อ้าวเชี่ยแล้ว อ๋อ เหมือนจะต้องรีบยิงและรีบลงนะด่านเมื่อกี้นะโอเคทุกคนพอไขคดีแจ้งแจ้งแล้วอืมไม่เอาใหม่เลยชีวิตกู ชีวิตเราจะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อนะครับทุกคนเมื่อเราเก่งพอนะ กูถามจริงคนที่มาเล่นแบบด้วยชีวิตเดียวกูถามมึงตายมากี่รอบแล้ว กว่าจะมีวันนี้นะพี่เล่นมาสามร้อยปีแล้วครับน้องๆอย่างเงี้ยเหรอ อืมในกันนี่เหรอด่านเนี้ย ด่านที่ไอ้เชี่ยกูหัวร้อนเลยละมึงมึงช้าไปอีกแล้วมึงรีบเดินนี่วิ่งเต็มฝีเท้าเต็มฝีเท้าวิ่งงอย่อยืดยืดย่อยืดย่อยืดย่อยืดโอเควอร์มร่างกายพร้อมวอร์มนิ้วพร้อมตอนนี้คือแบบทั้งมือทั้งหัวกูแบบร้อนแล้วทุกคนมันมันไม่เย็นแล้วทุกคนมันไม่เย็นแล้วโอเคสวย มึงไม่ลงแล้วโอ้โหไม่ ปึ๊บลงเลยเออสวย นี่แหละนี่แหละแต่อย่าโดนอย่าโดนลูกอย่าโดนลูกเราอย่าโดนลูกแทนเราอย่าโดนลูกตายแทนหามันนะเฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคสวยพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วครับน้องๆคือเหี้ยอะไรเนี่ย ปึ๊บเอาว่ายไปดิเอาว่ายอันนี้ว่ายลงอันนี้ว่ายลงชีวิตกูแตกเลยอ่าเหมือนจะไม่มีอากาศหายใจมากพอ อ่าไอ้เหี้ยนี่กวนตีนอ่าเครื่องกูค้างเลยอ้าวค้างอีกแล้ว อ้าวค้างอีกแล้วไอ้เหี้ย แม่ง ไอ้สัตว์เอ้ยไปเล่นแม่ง จบคลิปเพียงเท่านี้เถอะนะทุกคนเหมือนว่าจะค้างหลายรอบเกินไปเร็วนะเกมนี่นะเล่นกี่รอบแม่งก็ค้างกี่รอบแม่งก็ค้างพอกูถึงด่านไหนกูค้างอีกแล้ว กูจะเล่นไปจนจบได้ไหมกูถามแค่นั้นเองอาจจะสักสามชั่วโมงอ่ะทุกคนอืม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนถ้าอยากให้ผมเล่นอีกก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมหน่อยนะเดี๋ยวผมจะมาเล่นในผาเลยโอเคไหม โอเคบ๊ายบาย